เอาเลยครับท่านผู้ชม สถานที่ที่เราอยู่ในตอนนี้ก็คือ Area 51 อ่า ซึ่ง Area 51 เนี่ยก็จะเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างที่จะลึกลับมากๆเลย เขาว่ากันว่าในสถานที่แห่งนี้เนี่ยมีการเก็บตัวอย่างเอเลี่ยนเอาไว้อยู่นะครับ อ่า ซึ่งตัวนี้ไม่น่าใช่เอเลี่ยนนะ น่าจะเป็น เป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง เขาบอกว่าช่วย crewmate ของฉันด้วย crewmate ของฉันติดเชื้อ โอเค มาโอ้อืม ให้รู้เลยว่าข้างล่างนี้เนี่ย มี impostor อยู่แน่นอนนะครับ โอเคไป เรามาสรุปกันดีกว่าว่าข้างล่างนี้เนี่ยมันจะมี impostor อะไรบ้าง ปั๊บ อ้าวตาย เอ้ย โอ้โห อุ้ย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 มาถึงเจอฆาตกรเลย ไม่ เดี๋ยว โอ้โห เอ้ย ไปไปไปอุ้ยอุ้ยยังไล่ตามไม่เลิก เฮ้ย ประตูปิด โอ้โอ้ย ใครกรีด ใครกรีด ฮึบ เออ ไม่ เราโดนฆาตกรจ้วงตายอ่ะเอื้อ เอื้อ ไม่ เอื้อ เอื้อ โอ้โห ฆาตกรตามติดเป็นข้าวเหนียวเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่ โอ้โห ไม่ เราจะต้องตายหรือนี่ ไม่ เอื้อ อ่ะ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 อุ๊ย ข้างในมีคนตาย ไปแล้ว มันก็ไม่ได้มีความเป็น Among Us อะไรเท่าไหร่เลยนะครับ จะมีแค่แค่แบบว่าเอาตัวรอดจากฆาตกร ซึ่งฆาตกรก็ไม่ได้เป็นตัว Among Us เลย แต่ว่าถึงยังไงก็เถอะนะครับ เราก็รอ อ้าว โอ้ย เดี๋ยวมาถึงเจอฆาตกรอีกแล้ว ไม่ ฆาตกรมันยังไล่จ้วงเราอยู่ฮึบนี่นี่นี่ไปแล้ว เอ้ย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 อย่ายิงเล่า ยิงเข้า ยิงเข้า โอเค เรารอดแล้วนะครับ โอ้โห เลือดเราเหลือ เหลือกระป๋องหนึ่ง เอ้ย นี่ไง เรามีปืนแล้ว อ่า ทีนี้เจ้าฆาตกรแกเสร็จแล้วแหละ ปกติถ้าเราเล่น Among Us ทั่วไปเราจะไม่มีอาวุธไปสวนฆาตกรนะ แต่ว่ารอบนี้เรามีแล้วเราก็จะสามารถสวนเขาได้ I try ทำไมเรามี Desert Eagle สองอันเลย พกไว้อันนึงเผื่อเผื่อเผื่อกระสุนหมด ไป ลุย ไป มาทีนี้แล้วก็มีอะไรไปเอาตัวรอดแล้วนะ คงไม่ใช่แค่ต้องเดินหนีไปเรื่อยๆอย่างเดียว อุ้ย นี่มันห้องอะไรกันนะครับเนี่ย โอ้โห มีคนผูกคอตายแถมตัวขาดครึ่งด้วย เฮ้ย นี่ไง เราเจอตัว Among Us แล้วหวัดดี โอ้ย โอ้ย เขาไม่ได้มาเดี๋ยวเดียว โอ้โอ้โอ้อะอะแกโดนฉัน โอ้โห ตายเลย มาใหม่เมื่อกี้เลือดเราเหลือน้อยไปนิดนึง อุตส่าห์เจอ impostor แล้ว จะไปโหวตฆ่าซะหน่อย จริงๆเราแอบในห้องนี้แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะ รอคนมาช่วยเหลืออย่างเดียว เฮ้ย โอ้ โอ้โห เสียงผีชัดเจนมาก แล้วเราลุกยังไงเนี่ย ไป ไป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 เฮ้ย อะไรดำๆอ่ะ เอ้ย โอ้ยอุ้ยโอ้ย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะกระสุนพวกแกนี่ทำอะไรฉันไม่ตายหรอก เราตายอีกแล้ว สรุปปืนมันมีไว้ป้องกันตัวจริงไหมเนี่ย เปิดประตู เปิด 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 โอ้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  เสียงช็อตมีการ เอ้ย เสียงกรี๊ดมีการช็อตนิดหน่อย เออ นี่พกเผื่อไว้เลยสักสองสามกระบอก มาเผื่ออันนี้หมดเราก็จะได้ อุ๊ย นายทำอะไรอ่ะ นายล้มลุกคลุกคลาน เฮ้ย เออ เฮ้ย ใครอ่ะ ชักกี้เหรอ อืออือ มาเอ้ย Slender Man เหรอ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยหมด หมด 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 มา เอื้อ ตาย ตายไปสิพี่น้อง มาสำรวจ Area ห้าสิบเอ็ดกันต่อดีกว่านะครับ มีห้องไหนที่ยังไม่ได้สำรวจบ้าง น่าจะห้องตรงนี้ที่เขาดูว่าเป็นห้องอันตราย
Surprise, motherfucker.
เฮ้ย เฮ้ย จากไหนเนี่ย อืม อือ มาไม่กลัว ห้องนี้เข้าได้ ห้องนี้เข้าได้ครับ โอ้ โอ้โห อย่าตามมาสิ จะบอกว่าห้องนี้เป็นห้องตันน่ะ โอ้โห รู้เลยว่าทำไมเขาถึงทำป้ายห้ามเข้า เพราะมันยังไม่ ไม่ ไม่ ไม่เสร็จ ไม่เสร็จ เอือ กระสุนหมด โอ้ย กระสุนไม่น่าหมดเลย จงเปิดเซซามี เปิดสิ เปิด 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 โอเค รู้แล้วทำไมเขาถึงไม่อยากเปิด มารอบนี้เราปั๊มอาวุธแบบเยอะๆเลย นี่ สักเจ็ดสิบกระบอกไปเลย มาพร้อมแล้ว ทีนี้ผีตัวไหนก็ไม่กล้าเข้ามาหรอก เฮ้ย มี มีผีปะเฮ้ย อ๋อ ไม่มี อ้าว เอาเป็นไรตายหมดเลย เอ้ยเอ้ย ชักกี้ โอ้โห นี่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 ปึ๊บ reload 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 เอ้ย อย่าดัน อย่าดันเราอือ ตาย ตายไปดิ ผีมาอย่างถี่เลย ไม่มีโอกาสได้คนคนคว้าได้เลย อ๋อ เราจะบอกว่าห้องนี้ที่เขาปิดป้ายเตือนว่าห้ามเข้าเพราะว่าตอนนี้มันยังสร้างไม่เสร็จ แล้วก็มีผีคุ้มอยู่ด้วย ปึ๊บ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 เหมือนว่า magazine จึงไม่จำกัดนะจึงไม่จำกัด โอเค เอายิงได้สบายใจเลยตานี้ หรือหรือเปล่า ห้องนี้ห้องอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเจสสิก้า ไปด้วยกันเถอะ นะ เราไม่อยากตายคนเดียว นี่ห้องอะไรอ่ะ โอ้ยโอ้ยโซนิก เออ โอ้ my god ที่นี่มีผีกี่ตัวกันเนี่ย แบบนี้มีปืนอื่นไหมเนาะนอกจาก Desert Eagle อันหนึ่ง เออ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 ทำไมไม่ตายล่ะ โอ้โหยิงขนาดนี้ไม่ตาย โอ้โหยิงจนหมดแม็ก ไหนมันผีอะไรกันเนี่ย เอส ซี พี ตัวไหนหรือเปล่าเนี่ยมันตายยากเหลือเกิน อุ้ยห้องนี้ก็มีฆาตกร อ้าวพร้อมกับศพ เราไปเอา ปืนก่อนเอ้ยเอ้ยเราว่าเราไม่เข้าห้องนี้จะดีกว่าไหม มาถ้าเราไม่เข้าก็ไม่มีอาวุธใช้นะจ๊ะ ไปแล้วไปโกนไปโกน มาอุ้ยตกใจ โอ้ตกใจมาจากไหนกันเนี่ย ป๊าบเดี๋ยวเรา อ้าว killer ไปแล้ว impostor ไปแล้ว มาแก้แค้นเพื่อนก่อนเออ นี่แก้แค้นเพื่อนสำเร็จแล้ว ปึ๊บโอเค อืม ตรงนี้น่าจะเป็นรางรถไฟ เก่า นะเฮ้ยข้างหน้ามีปืนข้างหน้ามีปืน ปืนอะไรอ่ะเฮ้ยน่าสนใจเฮ้ยอ่ะ เขา warp หายไปแล้วอ่ะ อ้าว เขา warp หายไปเลยอ่ะ เฮ้ย ray gun ปึ๊บเราลองยิงดูหน่อยซิเป็นปืนยังไง อืมเป็นปืนที่น่าสนใจน่าจะดีพกไปสักสี่ห้ากระบอกเลย น่าจะแรงอ้าวแล้วเพื่อนคนเมื่อกี้หายไปไหนแล้ววะ อุตส่าห์มากับเรา สงสัยเขาโดนดึงโดนพลังงานดึงไปแน่เลย ก็มาดิครับเจ้าพวกผี นาย นาย เดินถอยหลังอย่างกับเจอเหมือนเจออะไรบางอย่าง ห้องนี้ แล้วเรา โอ้โห นี่อะไรอะรหัสเหรอ กดไม่ได้ไม่รู้รหัส เอ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอ่ะโอ้โห แล้วปืน เออปืนเอามาทำไมวะเนี่ยตั้งหลายกระบอก สรุปนี่มันการเอาตัวรอดหรือการมาล่าผีแน่เนี่ย รู้สึกไม่ดีการถึงความเอาตัวรอดเลย อืม อืมโอเคไปไปห้องนี้ดูบ้างดีกว่า ปึ๊บ เมื่อกี้เราไปตายห้องนี้ใช่ไหมเอ้ยมาเอาปืน ray gun ก่อน ตอนนี้เรามีปืน ray gun สี่กระบอก Desert Eagle สี่กระบอกนะครับแต่ ray gun นี่ไม่รู้มันจะยิงอะไรใครตายหรือเปล่านะ ต้องพิสูจน์ ไม่อยากเข้าห้องตรงนี้เลยอ่ะ ห้องแบบ Alien Isolation มากๆแบบหนังเอเลี่ยนอ่ะ อือหืออุ๊ยหวัดดี หวัดดีหวัดดีเจนนิเฟอร์ เธอ เธอโดนขัง โอเคว่าห้องห้องนี้ไปไม่ได้เราไปทางนี้ดีกว่า เปิดประตูสิครับรออะไรอ่ะ เปิดเลยครับ เอ้ย โอ้ยอ้อ เวลเออ ผมไม่รู้ว่าผีพวกนี้เป็นเป็นผียามได้ไงเนี่ยเฝ้า Area ห้าสิบเอ็ดเอาไว้ อือ อุ้ยไม่ตายด้วยอ่ะ อืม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 เฮ้ยทำไมไม่ตายอ่ะเอาตายแล้ว ดีเลยดีเลย มาเลย magazine ห้า mag แล้ว ผมว่าปืนนี้ดีกว่าปืน ray gun อะไรนั่นอีกนะเนี่ยปึ๊บพกไว้หลายๆกระบอกเลยแล้วกัน นี่เรายังไม่ได้ไปแบบไปส่วนลึกส่วนอะไรของ map นี้เลยเนี่ย เนี่ยตรงนี้มีรหัสอยู่แต่ไม่น่าจะมีอะไร ผมว่าเราไปอีกทางนึงกันดีกว่านะเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนเราไปอ้าว โอเคเราแต่ตามบายเพื่อนเลย เราไปกับคนนี้ก็ได้ เออโอ้โห ฆาตกรมันตีไกลไปปะเนี่ย สรุปว่าการสำรวจ Area ห้าสิบเอ็ด ในวันนี้แล้วก็ไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรเลย รู้สึกเราอยู่ที่เดิมมาประมาณเป็นเวลาหลายนาทีแล้ว เอาจริงตั้งแต่เล่นมาผมยังผมเจอ Imposter Among Us แค่ครั้งเดียวเองแล้วเราก็ตาย อืมอืมอืมขัดขวางการสำรวจดีนัก ตาย โอ้โห ยิงแทบปลดแม็ก อือนัดหนึ่งตัวหนึ่งปะเนี่ย เอ้ย แม็กหนึ่งตัวหนึ่งปะเนี่ย มาชักกี้ โอ้โหทำโมเดลซะน่ารักเลย เออ ซ้ำ เอาให้ตาย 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 ตรงนี้ไม่มีอะไรหรอก เชื่อเราดิ มา เตรียมพร้อมรับการปะทะ เพราะว่าข้างหน้า เหมือนมี นี่ เจฟ เดอะคิลเลอร์ เฝ้าประตูไว้ ตาย ตายสิจ้ารออะไร เอ้ย ข้างหน้ามีฆาตกร เฮ้ย ยิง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  เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ผีที่นี่นี่เฝ้ายามได้คุ้มเหลือเกิน ไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย ผมอยากรู้ว่าแบบนี้มันมีผีกี่ตัวเนี่ย รู้สึกว่าแค่สองตัวที่อยู่ข้างหน้านี้เนี่ย ก็ อืม ก็แทบไม่ได้ไปไหนเลยอ้อ เอ้า สะดุดศพตาย มา พอเราได้ฆ่า Imposter Among Us สักหน่อย ก็จะดีนะ อย่างน้อยก็ถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จในการมาเที่ยวแมป Among Us แล้ว เอ้ย นายตายยังอ่ะ ตายแล้วเนาะ โอ้ยังไม่ตายนี่นะเออยิงให้ตาย ยิงให้ตาย รู้สึกผีพวกนี้มันตีแรงเกินบางที ยังไง ทำงี้ดีกว่านะ เออ บางทีเราก็อาจจะฆ่าเยอะเกินไป อย่าเปิดนะ ถ้าเปิดเดี๋ยว เดี๋ยวพ่อตี บอกว่าอย่าเปิดยังไงล่ะ เดี๋ยวตายกันหมด เอ้ย เอ้ย เฮ้ย อย่า อย่า เอือ เราจะไม่ยอมแพ้ เราจะต้องหา Among Us ให้เจอ ให้จงได้ เราจะไม่มีทางยอมแพ้ เราจะต้องได้ยิง Among Us ก่อนจบคลิป ไม่งั้นคลิปนี้ก็จะไม่ประสบความสำเร็จ มา Slenderman หลายรอบเหลือเกินนะ อื้อ อื้อ ไม่ตายด้วย ทำไมมันถึกจังรอบนี้ มา ปิดไปเลย ปิดไปเลย อย่าเปิดนะ ใครเปิดนะ พ่อจะตีให้มือหักเลย ยังไง Slenderman มาแล้ว อื้อ อื้อ ตาย ตาย โอ้ ทำไมมัน เออ ตายดีๆไม่ได้ต้องลากขึ้นไปตายด้วยเนี่ย เฮ้อ โอเคมา เดินระวังระวังศพหมอนี่มันอันตรายเหยียบปุ๊บตายปั๊บเลย นี่ไงมันเกิด เออเกิดไวอ่ะเอ้ยนั่นไงเจอ Among Us แล้วไปไล่ยิงไล่ยิงมา โอ้ยพอก่อน ตายไปซะมา Among Us มา ขอฆ่าแกหน่อยเถอะ เออเออเออไม่ตาย
What the fuck was that?
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมไม่มี impostor สองตัว มันมี impostor สองตัวแล้วเราตาย ผมไม่ยอมผมต้องฆ่า impostor ให้ได้ ยังฆ่าไม่ได้เลย ก่อนอื่นก่อนจะไปฆ่า impostor ผมเคลียร์หมอนี่ก่อน โอ้โหเลื่อยรู้แล้วสาเหตุของการตายแล้วน่าจะโดนเลื่อยที่มันทะลุ map มา มาเรารู้ตายแล้ว Slender Man จะโผล่มาตรงนี้ใช่ไหมเอ้ยไอตัวนี้ไม่ได้เช็คไตมาก่อนตายตายตายทำไมไม่ตาย ทำไมมันไม่ตายเนี่ย หลายคนอาจสงสัยว่าผมแค้นอะไร impostor หรือเปล่านะครับพอตอนผมเล่นผมโดน impostor ฆ่าไงล่ะผมเลยแค้นไม่มีอะไรมากผมว่าผมไปเอา ray gun มาก่อนผมว่า ray gun มันน่าจะ น่าจะฆ่าอี impostor ได้ มาวิ่งมาแบบมาวิ่งมาแบบมาวิ่งมาแบบข้างหน้านี่มีผีปะเนี่ย เออ ปัดดีจ้านายเป็นใครหรอเป็นคนใช่มือไล่ใช่ โอ้โอ้โอเคเอาปืนพกไล่ยิงมันก็ได้เราไปแล้วไปดีกว่าผีตัวนี้ไม่อยากสู้ด้วยมันมัน มันถึกมากๆเอ้าเป็นไรเนี่ย มาสะพานโค้งอะไรตอนนี้เนี่ย เออออกกำลังกายไม่ดูเวลาเวลาซะเลยผมจะต้องฆ่าให้ได้อย่างน้อยหนึ่งศพอะ ผมไม่ยอม เอ้ยอะไรอะ นี่ impostor อยู่ข้างหน้าอ๋อเดี๋ยว ผมรู้สึกเหนื่อยเหลือเกินกับการ เอ้ยนี่ impostor ตรงนี้ เฮ้ยเอ้ย เอ้ยแม่จะล่อฆ่าเราอย่างนั้นหรือ มา ใจเย็นนะพ่อหนุ่มเดี๋ยวเราจะวิ่งแบบวิ่งปรูดไปเอาปืนเลย ปอยวิ่งปรูดปรูดปราดปรูดปราดปราดปราดเรียบร้อย มาปืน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 พร้อม impostor พร้อมยิงมาเลย มาอีกกระบอกหนึ่ง อืม impostor ไม่สนใจเราเลยอ่ะมันจะฆ่าคนข้างหน้าอย่างเดียวเลย เอ้ยนี่ไง Among Us เอือตาอ้าว Among Us warp ไปแล้วอ่ะมุดท่อหนีไปแล้ว ตอนนี้ผมชักจะเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่า impostor ตัวนี้มันฆ่าได้หรือเปล่า เหมือนกับในเกมอะไรเงี้ยที่แบบเราฆ่าเขาไม่ได้นอกจากการโหวตแต่แบบนี้ไม่มีการโหวตยังไงล่ะ คิดว่าเราควรต้องเอาปืนสวนมันสถานเดียว แล้วผีตัวนั้น ฮึบ ปิ้วปิ้วปิ้วอุ้ยแรงแรงปืนนี้แรงใช้ได้ ได้อยู่ได้อยู่ มา เออ เออเปิดเปิดเปิดไว้สิเราจะเข้าไปสำรวจยังไงล่ะ มาไม่ต้องห่วงเรามันนักล่าผีชั้นชั้นเยี่ยมอยู่แล้วตายไม่รู้กี่รอบปะเนี่ย โอ้ยสไลเดอร์แมนแอบเหรอแอบเหรอ นี่ไม่เนียน จะเกิดไวก็พอ เฮ้ย impostor นี่อืม ปืนนี้มันช่างแหลมเหลือเกินนะเนี่ย เออนี่ยิงให้ยิงดักเลย มา พร้อมแล้ว เฮ้ย impostor มา เออ ตายไหมอะ เฮ้ยตายไหม โอ้ยเอ้ยเอ้ยตายแล้วตายแล้วเยี่ยม ในสุดเราก็ฆ่า impostor ได้สำเร็จอือตายแบบ bug เลยในสุดเราก็ฆ่า impostor ได้แล้วเราแก้แค้นให้กับเพื่อนๆทุกๆคนที่โดน impostor ฆ่าในเกมแล้วนะครับ กว่าจะฆ่าได้เอ้ยเอ้ยอีกสักนัดแล้วกันนะอืมรู้สึกจะยังไม่เข็ดยังไม่เอ้ยเอ้ยระวังระวัง อืม สวยงามว่าแต่ห้องนี้มันห้องอะไรเหรอ ห้องนี้มีเลือดเต็มหมดเลยไม่มีอะไรนี่นะเอ้ย โอเคสำหรับการตามล่า Imposter ในวันนี้ต้องขอตัวอำลาเพียงนี้ก่อนละกันนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะอ่าโอเคสำหรับคลิปนี้ก็さよならนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะ